สวัสดีทุกคน เพกต้า ได้ใช้สิทธิพิเศษของบัตร Max card เรียบร้อยแล้ว Max card ตัวนี้นะเป็น Max card plus เพกต้าต่ออายุมา ตั้งแต่ต้นปีช่วงเดือนมกรา ปกติจะต้องเปลี่ยนยาง Max card เนี่ยใช้กับร้าน Autobacs ใกล้บ้านมากไงสะดวกของเพกต้าเขาใช้สิทธิประโยชน์ ซื้อยางสามเส้น แถมหนึ่งเส้น ปกติมันต้องเปลี่ยนสีล้ออยู่แล้ว จากเปลี่ยนสีล้อปุ๊บ เราได้ส่วนลดจากบัตร Max card แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือเดือนก่อนเพกต้าไม่รู้ตัวหรอกว่ายางอ่ะโดนเหล็กหรือโดนคนคือยางหลังอ่ะแผลมันเป็นเหมือนโดนฟันอ่ะ บดยางไปประมาณ สามสิบกิโลได้กลิ่นไหม้กดกระจกสี่ด้านเลยโอ้โหกลิ่นแรงมากตอนแรกเข้าใจว่าเครื่องยนต์มีปัญหาหรือเปล่าวะเนี่ยก็เลยจอดแล้วจอดได้เหมาะเจาะมากเลยหน้าร้านปะยางตอนเช้ากำลังขับรถไปทำงาน โอ้โหพอจอดเท่านั้นแหละล้อยางที่บดอ่ะบวมอ่ะโอ้โหงานงอกแล้วก็เลยให้เขาเปลี่ยนให้เปลี่ยนเอายางอะไหล่มาเปลี่ยนเพกต้าก็เลยโทรหาที่ Autobacs บอกว่าเออพี่อ่ะบดยางไปจะขอว่าซื้อยางน้องที่ร้าน Autobacs บอกพี่ต้าเดี๋ยวผมเคลมให้เพราะว่ารถเพกต้าผมมีประวัติอยู่แล้วเรามีสมุดอยู่แล้วด้วยแหละแล้วร้านเขามีประวัติเคลมได้ไงถ้ายังอยู่ในระยะก็คือช่วงหนึ่งปีหรือว่า สองหมื่นห้าพัน กิโลอ่ะเพกต้าก็เลยโอ้โหเฮ้ยสุดยอดเลยว่ะได้เปลี่ยนฟรีอ๋อที่เพกต้าไปโดนรั่วมานี่แหละเราเคลมได้ได้เลยอ่ะก็เลยบอกว่าทุกคนไม่ต้องเสียตังค์ครั้งนี้คือดีใจมากเลยเราก็เพิ่งเคยใช้ไงว่าบริการของ Autobacs แล้วเราใช้บัตร Max card ด้วยอ่ะเคลมล้อยางได้อ่ะเอ้ย สภาพแบบว่าจากที่หน้าเหี่ยวๆนะว่าต้องเสียซื้อยางเพิ่มก็ได้ฟรีมาเติมไนโตรเจนนี่คือฟรีตลอดอยู่แล้วเพราะว่าเพกต้าเป็นสมาชิกของ Autobacs อยู่แล้วแล้วเราก็ใช้บัตร Max card คู่อยู่แล้วหลังจากนั้นปุ๊บก็อยู่ใกล้ร้านกาแฟพันไทยมีปั้ม PT อยู่ใกล้ๆด้วยก็เลยเข้าไปถามเจ้าหน้าที่น้องพี่มีบัตร Max card เนี่ยแลกกาแฟได้ใช่ไหมน้องเขาก็เลยเอาบัตร Max card ไปคีย์เช็คแต้มได้ปรากฏว่าได้กาแฟฟรีแก้วหนึ่งเขาบอกเขาใช้สามร้อยห้าสิบแต้มโอ้โหโอเคมากเลยอ่ะในบัตรมันมีแต้มก็ใช้สามร้อยห้าสิบแต้มได้กาแฟฟรีหนึ่งแก้วก็โอเค happy ending แล้วก็เลยเออมานั่งเช็คดูเขาบอกว่ายังไม่ได้ใช้สิทธิ์เลยอ่ะคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะซื้อเครื่องดื่มเป็นแบบร้อนหรือแบบปั่นหรือแบบเย็นอย่างเงี้ยแบบเย็นกับแบบปั่นเฮ้ยมัน work มากเลยอ่ะคือคนขับขี่รถอ่ะถ้าเรามีสิทธิพิเศษเล็กๆน้อยๆติดไว้เพียกต้าว่าชื่นใจดีเหมือนกันนะไม่ได้สปอนนะแต่จะบอกว่ายางก็เคลมฟรีกินกาแฟฟรีอีก happy ละประโยชน์ดีๆก็เอามาบอกกันเผื่อใครจะได้เอาประโยชน์นี้ไปใช้ต่อ บัตร Max card เคยทำนะวิดีโออ่ะแต่ตอนนั้นยังไม่ได้เคลมยาง ยังไม่ได้กาแฟฟรี ตอนนี้ได้แล้ว กาแฟพันธุ์ไทยกับ Autobacs เคลมยางให้พีเอ็กต้าบ๊ายบาย